เลยครับพี่ป๊อตคือมีคนพูดให้ฟังในวันก่อนๆผมไปเจอ พี่พี่พี่เปิ้ลนาแกเรื่องพี่ป๊อตเนาะแล้วก็ผมเอาตรงๆว่า ผมเคยจำได้เมื่อสมัยก่อนผมเป็นเด็ก ผมเคยไป เคยไปเจอเสี่ยแบงค์อะ อยู่ตอน
อ๋อเสี่ยแบงค์อยู่สกล
ใช่ครับ ตอนนั้นมันก็จะมีพี่นกโอกิม พี่เขียวดวงสดใส ตอนนั้นพี่เขียวสดใสกำลังแบกแบกแบก
ใช่เขียว
แบบลังเทปเลย
ใช่ใช่เอ้ย เจ้าเจ้าเขียวนี่ตามหลังแดงมา
ครับ
ตามหลังแดงมาเพราะว่ารู้สึกจะไปช่วยงานที่บ้านที่โรงงานเสี่ยแบงค์เขาเย็บผ้าเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ บริษัทอะไรนะ
จริงๆแล้ว
ผมลืมบริษัทไอ
เอ่ออะไรกาเมนกาเมนนะเดี๋ยว
ครับ
จำจำไม่ได้แล้วกัน
ก่อน ก่อนพี่แดงจะเข้าทับลายเนาะพี่แดงก็อยู่ตรงนี้เนาะ
คืออย่างนี้ชีวิตแดงเนี่ย คนแรกที่เจอแดงจิตรกรเนี่ย คือพี่ออส
ครับ
ออสออสนี่คือออสคีรีบูลนะ
อืมพี่ออสคีรีบุญ
ออส ออสรณชัยสมยาปริวัติเนี่ยแหละออสคีรีบูลเลยเป็นคนเจอ
ครับ
แล้วก็ก็ทำชุดแรกขึ้นมาแล้วปรากฏว่าออสก็อืมไม่ใช่ทางเขาก็เลยหยุดพี่ก็เลยได้ไปรับช่วงมา ที่ทำมาตั้งแต่ชุดสองสามสี่ก็ก็ พูดตามตรงว่าหมดหมดกระเป๋าอะหมดตัวเลยอะ
อืม
ไม่ไม่มา ก็ทำชุดห้าว่าทำชุดห้าก็คือเพลงที่มีเพลง ร้องเพลงเพื่อยายร้องเพลงเพื่อยายเนี่ยพี่นั่งแต่งกระแดงที่บ้านบ้านยายเลยนะที่ อำเภอสีชมพู
ครับ ครับ
ที่ขอนแก่นนะนะก็ไปนั่งกันกันแล้วคุยกันว่าจะเอายังไงปรากฏว่า
ครับ
พี่ไปไปสะดุดตรงชุดห้าคือหมดเขาอ่ะก็เลยหยุด อันนี้ก็เลย รู้สึกว่าเสี่ยแบงค์นี่แหละ เขาอยากจะทำนักร้องแกชอบของแก และคนที่แนะนำ แดงไปเนี่ยก็คือ เอกพี่เอกเอกชัย เอกชัยศรีวิชัยเนี่ย
โอ
เอกชัยเอ้กชัยหมากัดเนี่ยเขาเป็นเสี่ยวกันกับเสี่ยแบงค์
ครับ
กับเขาเขาเป็นเสี่ยวกันกับเสี่ยแบงค์ก็เลยแนะนำตามมาเขาก็เลย เออติดต่อวันนั้นที่แล้วก็พี่ก็เลยพา แดงเนี่ย ไปที่สกล ก็ไปเจอกับเสี่ยแบงค์กับไปกับเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยแหละก็ไปคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาก็เอ๊ะก็ตกลงจะให้แดงมาอยู่กับเสี่ยแบงค์
ครับ
แล้วพอพอดีช่วงนั้นเนี่ย น้องชายของ อาจารย์สลา เอ้ยชื่อเจ้าอะไรเจ้าปัญญาใช่ไหม
ปัญญา พี่ปัญญาคุณวุฒิ
เออปัญญาก็เลยบอกว่าก็ลองเอาเพลงเอาเพลงพี่ผมสิเดี๋ยวผมติดต่อเพลงมาให้ ก็เลยได้เพลงสลามา
น้ำตาผ่าเหล้าใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องแล้วตาผ่าเล่าเนี่ย ลูกชายเสี่ยแบงค์เนี่ยเป็นพระเอก
อืมอืมอืม
เจ้า เจ้าน้องเดียน่ะนะที่ที่
รอรอ
ที่เป็นอะไร
ครับ
เออเกาจีนๆหน่อยหล่อๆนะ
ในเอ็ม วี ครับ ครับหน้าตีตีหน้าตีตีหน่อย
นั่นแหละเป็นเป็น เป็นจุดเริ่มต้นที่เกิด คนได้รู้จักแดงจิตรกรขึ้นมา
โอ
นะครับเพราะว่าช่วงแรกที่พี่ทำก็ก็คืออย่างนี้พี่
้ พี่เป็นคนดูแลเนาะพี่อันอันนี้พี่ป๊อตเป็นเป็นผู้จัดการพี่แดงเนาะ ครับ
พี่อย่างนี้ดีกว่า พี่ว่าพี่ใช้คำว่าพี่เป็นคนสร้างแดงมาเลยนะ
ครับครับพี่ป๊อตครับ
กินกินกินนอนแล้วอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตรวมกันมาเนี่ย
ครับผม
สิบสองปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
คือเห็นพี่ก็เรียกว่าคู่กันหัว
ครับผม
คือเห็นพี่มาเมื่อไหร่เจ้าภาพไม่ต้องไปตามหาแดงว่าแดงมาอย่าง คือเป็นเป็นที่รู้กัน ว่าแดงมาถึงแล้ว
ครับ
ก็จะอยู่คู่กันมาตลอดเนี่ยจนกระทั่งมาถึงจุดสิบห้าสิบหกแล้วที่พอดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่ก็เลยหยุด
โอ
ก็เลยปล่อย้น้องให้ ให้เฮียช่วยให้ให้คุณทวีชัย ให้ทางท็อปไลน์ก็ดูแล พอหลังจากนั้นมาสัก
อืม
สองสามปีน้องก็ก็เริ่มไม่สบายก็อะไรอย่างเงี้ยก็ถึงจุดที่เขาไปสบายแล้วล่ะ
ครับ
แต่พี่ พี่ขอพูดถึงโจนิดนึงนะ
ได้ครับพี่ป๊อตครับ
ก่อนบอสโจเพราะว่าตอนแรกนี่พี่ก็ชื่นชมตั้งแต่ได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกที่น้องอุ๋งอิงมา
โอ
ออดิชั่นหลังเลย
้
แล้วมีคนมีคนส่งคลิปให้ดูก็บอกเอ้ยเข้าทางนะ ดูดูดีเลยแล้วก็โอเค เห็นประสบความสำเร็จก็ก็ยินดีด้วยทั้งคุณพ่อและทั้งคุณลูกสาวด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แต่เนี้ย พอมาถึงได้อยู่ๆโจก็ปล่อยเพลงไอ้รักน้องสองเมาขึ้นมาเนี่ย รักนะน้องได้สองเมาเนี่ยจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ย พี่พูดอย่างไม่อายนะ นอนตายตาหลับแล้วแหละมีตัวแทนแล้ว
เฮ้ย
แดงจิตรกรจริงๆนะ พี่พูดจาก
อุ้ย อุ้ยขนลุกพี่อย่าพูดแบบนั้นเถอะ
พูดจากหัวใจ
หมายถึงว่าแบบไหนอ่ะพี่ป๊อตหมายถึงว่า
คือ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 ที่ใช้เวลาหามาสองสามปีแล้วพี่ก็หยุดคือไม่หาแล้ว ไม่เอาแล้วพอดีกว่า
หมายถึงหาอะไรครับ
เพราะมันหาไม่ได้
หมายถึงหา
หานักร้องเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกพี่ก็เตรียมเพลงเตรียมอะไรไว้เพราะเพลงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันมีที่มาที่ไปเยอะแยะพี่กับสลาเนี่ย เออคุณสลาเนี่ยสลายังเป็นผอ.โรงเรียนอยู่แถวหน้าแถว เอ่ออำนาจเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้เข้าแกรมมี่นะ พี่ก็เอาแดงไปฝากนี่มีมีเรื่องเล่าสนุกสนุกเยอะแยะเลยมีคนไปเขียนลงตามเพจตามอะไรว่าโอ้น่าสงสารแดงจิตรกร เป็นลูกศิษย์นักร้องที่ไม่เคยเจอหน้าผู้แต่งผู้สร้างความโด่งดังให้อาจารย์สลาเลย
ครับ
สักครั้งในชีวิตไม่จริง ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าพี่เป็นคนพาแดงจิตรกรน่ะไปฝากไว้อยู่บ้านอาจารย์สลาไปกินไปนอนตั้งแต่
อื
ครูสลายังยังไม่ได้เข้า
ม
ยังไม่ได้เข้าแกรมมี่เลย
ครับครับ
ยังไม่ เอ่อไอ้นาเอ่อสิริพรอำไพพงษ์ยังอยู่ พี จี เอ็ม อยู่เลยยังไม่แกรมมี่โกลด์ยังไม่เกิดอ่ะ
ครับครับใช่ใช่อยู่พี่ป๊อตนาน
เนี่ย เออแกรมมี่โกลด์มาเกิดก็คือสิริพรคนแรกแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
เพลงแดงก็จะมาได้
ตัวไปหาหมองนางเลยนะ
หัวใจคิดฮอดดังแล้วก็
จากเลย
นางก็ดังเพลง เพลงแรกเลยปริญญาใจ
หาหมองเลยเอาน้องของแอร์ข้างในเอาเตรียม
แล้วก็พี่กับแดงก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับ กับวงของสิริพรเนี่ยเป็นร้อยกว่าคิวอ่ะ
ครับพี่น้องครับ นี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พอดีบอสโจนัดคุยงาน นะครับ ทีมงานทีมสร้างภาพยนตร์นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะมีทีมงานไหนคำมอดตลกสาวหน่อยมาสมทบครับเพื่อให้สัมภาษณ์ แบบใดจังใดตอนนี้แทบบ่น่าเชื่อเลยครับ ไม่รู้ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนคนนี้จะโทรหาบอสโจนะครับขนลุก มันขนลุกเลยครับคนที่เคยอยู่กับพี่แดงจิตรกรตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ จน วินาทีสุดท้าย ถึงแล้วนะครับ เรามากี่คนครับ
สวัสดีค่ะ
เรามากี่คนครับ
สองสี่หกเจ็ดค่ะ
แปด เจ็ดคนโอเคครับ วันนี้นัด ทีมวางแผนการถ่ายทำภาพยนตร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยบอสโจ จองโต๊ะหน่อยครับ
นั่งไหนคะ
แปดเก้าสิบ ประมาณสิบหกคน
ตรงนี้ของแอร์เลย
ในห้องแอร์เนี่ย สิบหกคน เอาสำหรับคลิปนี้ หวังว่าพี่น้องคงสิชื่นชอบครับวันนี้ผู้จัดการมะเดี่ยวสิขอเตรียมสถานที่ ต้อนรับสมาชิก นะครับและก็ทีม วางแผนการทำภาพยนตร์ ของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นกำลังใจให้ เด้อครับเด้อพี่น้องหักแพงกันครับขอบคุณทุกการติดตามครับ